นิทานอีสปเรื่องมดขี้เกียจ ในป่าแห่งหนึ่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีรังของมดแดงอาศัยอยู่ พวกมันทุกตัวกำลังช่วยกันขนอาหารไปกักตุนในรังของมันอย่างแข็งขัน แต่แล้วมีมดตัวหนึ่งช่างขี้เกียจเหลือเกิน ไม่ยอมทำงานใดๆทั้งสิ้น เขายืนมองเหล่ามดงานแล้วพูดกับตัวเองว่า ที่นี่มีมดงานมากมาย ขาดข้าสักตัวคงไม่เป็นไร ข้าออกไปหาอะไรสนุกๆทำดีกว่า พูดจบ เจ้ามดขี้เกียจก็เดินออกไปจากรัง ขึ้นสู่ต้นไม้ทันที เมื่อเจ้ามดขี้เกียจได้ไต่ขึ้นไปที่กิ่งไม้ มันก็พบเข้ากับลูกนกที่นอนหลับอยู่ในรัง เจ้ามดขี้เกียจพูดขึ้นว่า นี่รังของพวกนกนี่นา มีแต่พวกลูกนกหลับอยู่เท่านั้นอีกด้วย เจ้ามดพูดเบาๆกับลูกนก และพร้อมที่จะกลัดแกล้งลูกนกให้เจ็บๆคันๆ ให้ตื่นจากการนอนหลับ อย่าเชียวนะ อย่าคิดแกล้งเหล่าลูกนก ขณะที่พ่อแม่มันไม่อยู่ เสียงคำสอนของพ่อแม่เจ้ามดดังก้องในหู แต่มันก็ไม่สนใจที่จะแกล้งลูกนกให้ตื่นอยู่ดี เมื่อเจ้ามดขี้เกียจตรงเข้าไปกัดเหล่าลูกนก เสียงลูกนกร้องดังขึ้นจากความเจ็บที่มดกัด และขณะที่แม่นกซึ่งบินหาอาหารอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงลูกของมันร้อง แม่นกจึงรีบบินมาที่รัง แม่นกได้พบว่าเจ้ามดจอมขี้เกียจตัวนี้กำลังกัดลูกของมันอยู่ แม่นกพูดขึ้นว่า น้อยแน่ เจ้ากล้าดียังไงถึงมากัดลูกของข้า พูดจบ แม่นกไม่รั้งรอ ตรงเข้ามาจัดการจิกกินเจ้ามดตัวนี้โดยทันที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำร้ายใครในถิ่นของเขา เราเองจะลำบาก
นิทานอีสป เรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน ชายชราพูดกับห่านว่า เจ้าห่านน้อยของข้า ชีวิตข้าเหลือก็เพียงแต่เจ้าเท่านั้น แต่ข้าจะทำอย่างไรให้มีเงินมาหาเลี้ยงปากท้องของตัวเองและเจ้ากันนะ แม่ห่านพูดว่า ข้าจะออกไข่ให้ท่านทุกๆวัน เพื่อที่ท่านจะได้นำไข่ไปขายที่ตลาด เพื่อหาเงินประทังชีวิตนะเจ้านาย เยี่ยมเลยเจ้าห่าน หากข้าได้ไข่ห่านไปขายที่ตลาดทุกวัน ข้าก็จะมีเงินอย่างแน่นอน ชายชราพูดกับเจ้าห่านอย่างมีความสุข อย่างน้อยชีวิตของเขาก็ยังเหลือที่พึ่งพา นั่นก็คือ เจ้าห่านแสนภักดีตัวนี้นั่นเอง อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชรา เพื่อที่เขาจะได้นำไข่ไปขายอย่างเช่นทุกวัน ชายชราเห็นอย่างนั้นจึงดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขาย ได้เงินมากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรากลับยังไม่พอใจ เกิดความโลภ อยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชราจึงพูดกับห่านว่า เจ้าห่าน ข้าสั่งให้เจ้าออกไข่ทองคำให้ข้าอีก แม่ห่านจึงพูดว่า เจ้านาย ข้าสามารถออกไข่ให้ท่านเพียงวันละใบเท่านั้น ชายชราได้ยินอย่างนั้น จึงคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่ง เขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบ ในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีก นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภมากไม่มีทั้งห่านหรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบ ให้นำไปขายอีกต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย
นิทานอีสปเรื่องห่านกับนกกระเรียน เช้าที่อากาศแจ่มใสที่บึงใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง มีห่านและนกกระเรียนได้เดินท่องน้ำหาปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหาร ขณะนั้นเองก็มีนายพรานคนหนึ่งเดินผ่านมาริมบึง ได้เห็นห่านและนกกระเรียนเดินหาอาหารกินอยู่ในบึง นายพรานนึกดีใจพลางพูดว่า วันนี้ข้าคงได้กลับบ้านเร็ว เอาเจ้าห่านอ้วนพลีกับเจ้านกกระเรียนไปให้ภรรยาข้าทำเป็นอาหารมื้อเย็นนี้ ดียิ่งนัก จากนั้นนายพรานก็แอบซุ่มอยู่ตรงพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึง สัตว์ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่าเบื้องหลังพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึงนั้น มีพรานป่าคนหนึ่งยืนถือปืนคอยท่าจะยิงพวกมันอยู่ เจ้านกกระเรียนค่อยๆจับปลากินอย่างไม่รีบร้อน ต่างจากเจ้าห่านกลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้ง เมื่อนกกระเรียนหันมาเห็น มันจึงพูดเตือนขึ้นว่า นี่ท่าน ถ้ากินมากขนาดนี้ ระวังบินไม่ไหวนะ แต่ห่านไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นเลย มันยังคงกินเอากินเอาอย่างไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้น ส่วนนายพรานพอเห็นนกกระเรียนและห่านเผลอ ก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าจะยิง ขณะนั้นนกกระเรียนหันไปเห็นเข้า จึงรีบบินหนีไปทันที ในขณะที่ห่านซึ่งหันมาเห็นนายพรานเหมือนกัน แต่เพราะท้องอันหนักอึ้งของมันทำให้มันไม่สามารถจะบินขึ้นได้ จึงต้องตกเป็นอาหารของนายพรานไปในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เชื่อฟังคำพูดผู้หวังดี อาจสิ้นชีวีไม่รู้ตัว หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ